ด้วยเหตุผลนี้ ผมปรารถนาให้พวกเราทุกคนได้รู้ว่า การที่เราลงมาเกิดและใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ เป็นภารกิจที่แสนวิเศษและ ล้ำลึกที่สุด เพราะเป็นภารกิจที่ทำให้เราค้นพบความลับของจักรวาล ผ่านการค้นพบอันแสนมหัศจรรย์ในชีวิตของเรา การค้นพบที่แสนมหัศจรรย์ของชีวิตเป็นสิ่งที่ง่ายดายและเลอเลิศที่สุด เพราะการที่เราได้ค้นพบความลับของชีวิตที่เต็มไปด้วยความจริง คือการค้นพบความรักอันเป็นนิจนิรันดร์ ความรักนี้คือพลังงานแห่งชีวิต คือความรักของจักรวาลที่ทำให้พวกเราทุกคนได้ค้นพบสัจธรรมแห่งความมีอยู่ และ ได้ค้นพบสัจธรรม ความเป็นมนุษย์ที่ดำรงไว้ในสถานภาพของจิตวิญญาณ อันสูงส่งและ รุ่งโรจน์ The Immortal Truth สัจธรรมนิรันดร์ เขียนโดย อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูทางจิตวิญญาณ ระดับโลก Super Tuner ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ห้า อี พี สอง ความรักนี้คือพลังงานแห่งชีวิต ความรู้สึกและความตระหนักรู้ทางควอนตัม ให้วิญญาณได้กลับมารู้ตัวเอง การที่วิญญาณของเรารู้ตัวเอง ย่อมทำให้ถูกรู้ตามธรรมชาติ เพราะการที่จิตได้กลับไปรู้ถึงสภาวะที่มีอยู่ คือการกลับไปสู่ธรรมชาติแห่งความเป็นนิจนิรันดร์ คือความรู้สูงสุดของจิตวิญญาณ เพราะรู้ว่ามีตัวเอง เพราะรู้ว่าการไปรู้จักตัวเองทำให้ความรู้ของความจริงของชีวิตเกิดขึ้น เพราะการถูกรู้ในธรรมชาติทำให้การเข้าไปรู้สมบูรณ์แบบในตัวเอง มีสภาวะของการเข้าไปรู้ และสภาวะของการกำเนิดเกิดขึ้นของการถูกรู้ เรียกว่าการระเบิดทางควอนตัมในระดับจิตวิญญาณ ในความรับรู้นี้เองที่ทำให้มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ มนุษย์ทุกชาติ ทุกภาษา มนุษย์ทุกวัฒนธรรม สามารถค้นพบสัจธรรมชีวิตที่อยู่เหนือจากคำสอนหรือความรู้ทางศาสนา เป็นความรู้ในระดับวิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณ หรือ วิทยาศาสตร์แห่งปัญญาญาณอันสูงส่งที่ทำให้พวกเราทุกคนได้ค้นพบภารกิจสูงสุด ในการได้ลงมาเกิดบนโลกใบนี้ ความรู้สึกที่เราได้เข้าไปตระหนักรู้ สิ่งที่ถูกรู้กลายเป็นธรรมชาติแสนวิเศษที่ทำให้เราเกิดการสั่นสะเทือนอย่างสูงสุด ก็คือ กลับมารู้ในสิ่งที่เรารู้ และกลับมารู้ความจริงสูงสุดในธรรมชาติอันเป็นตัวเรา ในสิ่งที่เราเข้าไปรู้ ความรู้สึกที่เรากำลังถูกรู้คือ สิ่งที่ถูกค้นพบและธรรมชาติ ยิ่งใหญ่แห่งชีวิต ความรู้สึกนี้แหละคือการตระหนักรู้ในระดับสูงสุดของจิตวิญญาณ ที่เรียกว่าการตระหนักรู้ในระดับโซบิยอน คือการรับรู้ในระดับลึกซึ้งที่สุดของชีวิตและจิตวิญญาณ ธรรมชาติของชีวิตไม่ใช่การดิ้นรนไขว่คว้า แต่เต็มไปด้วยความใฝ่ฝัน อันเจิดจรัส และเต็มไปด้วยพลังอำนาจแห่งแรงขับเคลื่อน ที่ในความรับรู้แห่งความรัก และความหลงไหล ซึ่งเป็นความรู้สึกอันลึกซึ้งที่เป็นการบรรลุถึง อันนำไปสู่ปรากฏการณ์การสั่นสะเทือนในระดับจิตวิญญาณขั้นสูงสุด ความรับรู้นี้ทำให้ผมปรารถนาถ่ายทอดความลึกลับของชีวิตให้กับพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ ความรับรู้นี้แหละที่ทำให้เป็นอิสระจากชื่อเสียงเรียงนาม เป็นอิสระจากความมีอยู่ เป็นอิสระจากความคิด ความเชื่อ และเป็นอิสระจากกระบวนการธรรมชาติที่สมมุติตัวเองว่ามนุษย์ เมื่อเราเข้าถึงสัจธรรมอันเร้นลับของชีวิตแล้ว เราจะรู้เลยว่า นี่คือแบบฝึกหัด การฝึกฝนตัวเอง เพื่อเข้าถึงธรรมชาติแห่งจิตสำนึกรู้อันสูงส่ง แบบฝึกหัดที่พวกเราได้ทำสมาธิ และฝึกฝนกันอยู่นี้ คือการเชื่อมต่อกระแสจิต สู่ใจกลางชีวิต ผ่านลมหายใจ ผ่านความสงบสุข ผ่านความรู้แห่งสติสัมปชัญญะ ผ่านความรับรู้แห่งชีวิต ที่เต็มไปด้วยความปราดเปรื่อง และความล้ำลึกของดวงวิญญาณ ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้พวกเราสามารถไขปริศนาชีวิต สู่การเปิดรหัสลับของจักรวาล การไขรหัสลับในระดับสูงสุดของมนุษย์ จะทำให้เราเป็นอิสระจากความมีอยู่ เป็นอิสระจากความไม่รู้ ไปสู่สิ่งที่รับรู้ในระดับจิตวิญญาณ ที่เป็นแก่นแท้ และปัญญาญาณอันสูงสุด ที่จิตได้รับรู้จากการเข้าไปสู่ความรับรู้จากความมีอยู่ ในความรู้สึกของจิตวิญญาณนั่นเอง ความรู้สึกนี้ถูกส่งผ่านจากผมไปยังพวกเรา บนโลกใบนี้ ในอะตอม พลาสมา ไบโอพลาสมาที่เล็กที่สุดในนิวเคลียส และแผ่ขยายไปสู่ควาร์ก อนุภาคที่เล็กที่สุดในระดับของพลาสมา ในสนามพลังงานไฟฟ้า และคลื่นแม่เหล็ก กรดอะมิโนที่กำลังซาบซ่านเข้าไปในเซลล์ และสนามพลังงานของความรู้สึกนี้ถูกแผ่ออกจากสนามพลังงานในระดับอะตอมของเราไปสู่อะตอมทั่วทั้งจักรวาล ไปสู่สนามพลังคลื่นไฟฟ้า นิวตรอน และสนามแม่เหล็กทั่วทั้งจักรวาล อนันตจักรวาล และทั่วทั้งเอกภพ ความรู้สึกนี้เองเป็นการตื่นรู้โพลงทางจิตวิญญาณ ที่เรียกว่าการปิ๊งแวบทางควอนตัม ขอให้พวกเราทุกคนได้ฝึกฝน และสัมผัสประสบการณ์ลึกลับนี้ เพื่อให้รู้สึกถึงชีวิตที่แท้จริงของเรา เป็นชีวิตที่เราเป็นผู้เลือกและลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวเอง เป็นชีวิตที่เราได้ค้นพบความจริง ที่เราไม่เคยรู้ว่า เราไม่เคยรู้ ซึ่งถูกค้นพบ และถูกเปิดเผยขึ้นจากจิตสำนึกรู้อันสูงส่ง ที่เข้าไปรู้ว่าเราไม่รู้อะไร และเข้าไปรู้ความจริงของสิ่งที่เรารู้ จนทำให้เราเกิดปัญญาญาณ ธรรมชาติสูงสุดของจิตวิญญาณที่ได้รับการสั่นสะเทือนถึงขั้น เปล่งรัศมีเจิดจรัสในอะตอม เซลล์ จนเกิดการวาร์ปทางควอนตัม และเกิดคลื่นความถี่ที่แผ่สนามพลังงานไม่มีที่สิ้นสุด ไปทั่วทั้งจักรวาลในขณะนี้ สนามพลังงานของการรับรู้ทำให้รู้ว่าชีวิตที่แสนวิเศษสถิตอยู่ในวิญญาณของมนุษย์ทุกดวง ธรรมชาติแห่งการมีชีวิตอยู่ คือการค้นพบความจริงที่ว่าเราคู่ควรที่ใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมและวิเศษที่สุด การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางความคิดไปจนถึงความรู้แจ้งของจิตวิญญาณสู่อะตอม อีกนัยหนึ่ง จากอะตอมสู่จิตวิญญาณ คือวิธีการที่เราจะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนฝึกฝน จนถึงการถอดรหัสที่เรียกว่า ลอกคราบจากหนอนดักแด้ จนกลายเป็นผีเสื้อนั่นเอง ปฏิกิริยาของการสั่นสะเทือน จากวิถีรอกคาบจากหนอนดักแด้ จนกลายเป็นผีเสื้อ และโบยบินไปสู่สนามพลังแห่งจักรวาล อันล้ำลึกนั้น คือวิธีการแท้จริงของการใช้ชีวิตบนโลกนี้ ด้วยการถอดรหัสสัญญาณของชีวิต สู่จักรวาล กระบวนการเหล่านี้คือความรับรู้ที่แสนวิเศษที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ เป็นความรับรู้ที่อยู่เหนือความคิด อยู่เหนือความเชื่อเป็นอิสระ ได้รับประสบการณ์และความรับรู้ใหม่ ที่อยู่เหนือความเข้าใจของความคิด ซึ่งก็คือสัจธรรม ความรับรู้ของปัญญาเล้นรับ หรือปัญญาญาณสูงสุด Supreme Soul สัจธรรมแห่งปัญญาญาณนี้ เป็นความรับรู้ของดวงวิญญาณสูงสุด ที่เป็นจิตอิสระ จากการถูกครอบงำของความรู้เก่า ค้นพบความรู้แจ้งในจิตวิญญาณที่สูงสุด ที่เป็นอิสระจากทุกสิ่งทั้งมวลในจักรวาล เป็นอิสระจากสิ่งที่รุมเร้าทั้งหมดในความคิด ความเชื่อ หรือความทรงจำ ความรู้นี้แหละ ที่ทำให้จิตดวงนี้ของเรา และชีวิตที่แท้จริงของเราได้เกิดใหม่ รีเบิร์ธ ในระดับควอนตัมของจิตวิญญาณ เป็นการเกิดใหม่ของมนุษย์ที่ล้ำเลิศ และวิเศษที่สุด ในจิตสำนึกรู้สูงสุด ซึ่งเป็นวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของมนุษยชาติ ผมปรารถนาเชิญชวนทุกคน ให้ได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่ไม่ได้อยู่ในห้องเรียน เป็นประสบการณ์ความรู้แท้ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการท่องจำ แต่เป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ที่เป็นอิสระจากโลกใบเก่า เป็นประสบการณ์ที่อยู่เหนือทฤษฎี หรือตำรับตำรา เป็นประสบการณ์ที่พวกเราทุกคนสามารถหยั่งรู้ความจริงของชีวิต ด้วยตัวเราเองเท่านั้น การค้นพบอันแสนมหัศจรรย์ในชีวิตของมนุษย์ ก็คือการค้นพบตัวตนและเข้าถึงจิตวิญญาณที่แท้จริง และการถ่ายทอดสัญญาณที่เชื่อมต่อด้วยการวาร์ปทางควอนตัมนี้ จะทำให้พวกเราทุกคนสามารถเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนชีวิตไปสู่เส้นทางใหม่ ก้าวกระโดดไปสู่ความจริง ของชีวิตที่เป็นความจริงขั้นสูงสุด อันเป็นความจริงแท้ในระดับชีวิตและจักรวาล ขอเพียงให้พวกเราได้รู้ว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะเรียนรู้วิธีปลดล็อกตัวเอง ถอดรหัส หรือ mindset สู่กระบวนการที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เรียกว่าการปฏิวัติจิตใต้สำนึก สู่ตัวตนใหม่ และจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ด้วยตัวเราเอง จากการลงมือฝึกฝน ปฏิบัติ ทำสมาธิ ในระดับจักรวาล ความรู้นี้จะทำให้เราเป็นอิสระจากโลกใบเก่า ความรู้นี้ทำให้เราหลุดพ้นไปจากความมืดมน ความรู้นี้ที่ทำให้เราเป็นอิสระจากความไม่รู้ ความรู้นี้ทำให้เราตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เรารู้ เข้าถึงความรู้สึกสูงสุดของภูมิปัญญา และธรรมชาติของการเข้าไปรู้ หรือการหยั่งรู้อย่างแท้จริง ถึงเวลาแล้วที่มนุษย์ผู้ล้ำเลิศในชีวิต และสติปัญญาทุกคนจะได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ อย่างวิเศษและมหัศจรรย์ ที่สุด และเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดในระดับจิตวิญญาณที่ทำให้เราสามารถเชื่อมโยง วงจรของจิตสำนึกเก่า สู่ความรับรู้ใหม่ และทำให้เรายกระดับความรับรู้ในระดับอะตอม จนถึงความรับรู้ในระดับ Super Consciousness หรือความรับรู้สูงสุดของปัญญาญาณจากจักรวาล คือจิตวิญญาณของเรา ความรับรู้คือปัญญา และเข้าถึงความจริงอันสูงสุด ความรับรู้คือสัจธรรมอันเป็นธรรมชาติของจิตวิญญาณที่เป็นนิรันดร์ ความรับรู้คือการเข้าถึงความรู้แจ้งแห่งชีวิต ด้วยการค้นพบสัจธรรมของจักรวาล ซึ่งเป็นสนามพลังงานแห่งความรัก ที่ทำให้ความลับถูกเปิดเผย สนามพลังงานของชีวิตที่ปลดปล่อยความรักอันเป็นอมตะนิรันดร์กาล เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ การเรียนรู้และฝึกฝน คือวิธีการอันแสนล้ำเลิศที่สุด ที่จะทำให้พวกเราทุกคนได้ค้นพบชีวิตที่เป็นจริง และดำรงอยู่ในสากลจักรวาล ความรู้สึกที่ทำให้เราหลุดพ้นจากความคิด ความทุกข์ หรือสภาวะทางใจที่รุมเร้า ให้เราติดอยู่กับความรู้สึกต่ำต้อย ไร้คุณค่า ไร้สาระ ปราศจากแก่นสาร หรือขาดแคลน สิ่งเหล่านี้ล้วนสลายไปชั่วพริบตา เพราะเรากำลังเชื่อมโยงสนามพลังงาน ของจิตสำนึกใหม่ ที่รับรู้ในระดับปัญญา และความปราดเปรื่องของจิตวิญญาณนั่นเอง ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูทางจิตวิญญาณระดับโลก ซุปเปอร์จูเนอร์